แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ โดยเฉพาะพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ ฟังด่วนเลยนะคะ ในส่วนของข้าวของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว แล้วก็ในส่วนของการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเพื่อรับเงินช่วยเหลือมาตรการต่างๆ ซึ่งโครงการประกันรายได้ปีสามมาแน่นอนค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ คุณผู้ชมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในเรื่องของราคาข้าวนี่แหละค่ะ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากกรุงเทพธุรกิจนะคะ ซึ่งวันนี้มีข้อมูลข่าวสารเรื่องของข้าวพี่น้องชาวนาด้วยค่ะ ล่าสุดนายรังสรรค์สบายเมือง นายกสมาคมโรงสีข้าวไทยนะคะ ก็กล่าวถึงสาเหตุสำคัญที่ราคาข้าวเปลือกเนี่ยมีการลดลง เนื่องจากว่าการส่งออกข้าวเนี่ยมีการลดลงด้วย เนื่องจากว่าปัจจัยการขนส่งนะไม่เอื้ออำนวย สาเหตุหนึ่งก็อาจจะมาจากของโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะทำให้การใช้แรงงานเพื่อการขนส่งข้าวเป็นไปอย่างระมัดระวัง แล้วก็เกิดความล่าช้าในที่สุด แล้วก็สถานการณ์นี้นะคะ ยิ่งน่าเป็นห่วงมากขึ้นเนื่องจากว่าในเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว ซึ่งจะมีข้าวออกสู่ตลาดจำนวนมาก อาจจะเป็นแรงกดดันให้ราคาข้าวอยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วงมากนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะไปกระทบต่อพี่น้องชาวนาในแง่รายได้ เพราะว่าต้นทุนการเกษตรหลายอย่างเพิ่มขึ้น เช่นในเรื่องของปุ๋ยเคมีก่อนหน้านี้เฉลี่ย อ่าอยู่ที่ตันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท แต่ปัจจุบันนะเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทนะคะ อีก หนึ่งถึงสอง เดือนจากนี้นายรังสรรค์ก็กล่าวไว้ว่าจะยิ่งน่าเป็นห่วงในเรื่องของราคาข้าวเปลือกที่จะมีทิศทางไม่สดใส เพราะว่ามีปริมาณข้าวออกมามากก็จะฉุดราคาข้าวลง แต่ว่าอาจจะประมาณสถานการณ์ในเรื่องของน้ำฝนก็จะมีการพบว่าที่ผ่านมาทำให้ปริมาณน้ำฝนน่ะมีผลผลิตดี ซึ่งอาจจะชดเชยราคาต่อต้นทุนที่ชาวนาจะได้รับนะคะ แต่ก็ยังห่วงในเรื่องของต้นทุน ซึ่งมีเรื่องราคาสูงขึ้นมาเช่นเรื่องปุ๋ย ถึงแม้ทางกระทรวงพาณิชย์จะออกมาช่วยในเรื่องของอ่าให้ซื้อผ่านสหกรณ์หรือว่าสถาบันเกษตรกร ซึ่งจะมีการลดอยู่ที่ถุงละ ยี่สิบ บาท แต่ว่าก็ยังเป็นต้นทุนที่สูงสำหรับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวอยู่ ทั้งนี้นะคะ ในส่วนของเรื่องนี้ประเทศไทยมีพื้นที่ในการปลูกนะคะ ซึ่งนายรังสรรค์ก็กล่าวว่ากว่า หกสิบ ล้านไร่ จากจำนวนที่ทำการเกษตรทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านไร่ ซึ่งหากสถานการณ์ข้าวยังเป็นเช่นนี้จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจฐานรากก็คือพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนั่นแหละค่ะ เอาละค่ะ แต่ว่าหลังจากที่นายรังสรรค์ออกมากล่าวเรื่องนี้นะคะ คุณผู้ชมก่อนหน้านี้นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้ดูแลในเรื่องของปุ๋ยนะคะ ทำให้ปุ๋ยเนี่ยลดราคาถุงละ ยี่สิบ บาท แต่ว่าจะมีผลกระทบหรือว่า ส่วนได้ส่วนเสียยังไงกับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่อง และอีกเรื่องนึงก็ยืนยันนะคะในเรื่องของโครงการประกันรายได้ปีสาม ซึ่งจะนำชงเข้าครม.ในประมาณเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวน่าจะเป็นกลุ่มแรกๆนะคะ ที่ทางกระทรวงพาณิชย์เขาจะชงเข้าเพื่อเยียวยาในส่วนของโครงการประกันรายได้ ถ้าหากรัฐบาลชุดนี้ยังอยู่นะคะคุณผู้ชมก็ควรจะเดินหน้าในส่วนของโครงการประกันรายได้ปีสามอย่างต่อเนื่อง ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารในเรื่องของการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเพื่อรับเงินช่วยเหลือชดเชยนี้ล่ะค่ะ ในมาตรการต่างๆของทางรัฐบาลสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเอาล่ะค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ